สวัสดีครับ มาแล้วครับ ท่านี้นะครับ ผมจะ traintuesday ของเราจะแนะนำเป็นท่า sprawl นะครับ เหมาะสำหรับ การต่อสู้ แรงตัวนะฮะ คล้ายๆกับ burpee นี้นะครับ ก็คือลงไปเอามือสองข้าง ส่วนขา ช่วงขาอยู่ตรง พื้นนะฮะแบบนี้ บอกนะครับ คือ จะได้ ช่วง ทั้งตัว เพิ่มความรวดเร็วของร่างกายนะครับผม จัดไปครับ Burpeez Boy แนะนำครับ